ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่การแสดงนำผลงานคารวะเงินสนองสถาทาน รายการโชว์ผ่านไปแล้วพี่น้องเห็นความยิ่งใหญ่ แนวใดนี่หาใส่พัฒนาต่อเนื่องบ่หยุดยั้งแต่ละปี มนต์ใดพี่ได้ซอยสีเป็นแสงส่องได้มองเห็นถือว่าเป็นพระคุณคักมาซอยเติมเสริมไว้ บัดนี้ฟังลำเรื่องเป็นนิทานสารต่อ เต้ยสมคุณแม่เต้ยสมคุณพ่อแต่เที่ยงคืนจนสอดแจง เต้ยลาแล้ว จังคอยเมื่อ ไผตบมือ มีเงิน ล้าน ก่อนสิปาโลเบาย่อมือใส่เกษาขอบูชาแฟนฟังกูสุคนในคืนนี้อามันคือดำเท้าโอรสชายลูกคนใหญ่สุวรรณาเมนอามันนั่นก็คือผู้น้องอาลินนั่นกระดังกันเสด็จแม่คล้องนครไว้พอเสด็จพอสิ้นพระชนเรื่องเล่ามันสับสนแม่บ่ท่านเฉลยแก่งถวายบังคมพระยาเสด็จแม่ถวาย
ถวายบังคม
ถวายบังคมพะ
บังคมพระยา
เพคะ
ยะค่ะ
เจริญเจริญเถอะลูก เสด็จแม่เพคะหม่อมฉันน่ะมีเรื่องอยากสิถามเพคะ เสด็จพ่อตายแล้วเมืองเฮาเหลือแต่แม่ มีหนำซ้ำนั่นแม่เป็นเมืองขึ้นอีกด้วย มันสวยแท้แม่นอีหลี เรื่องเล่ามันเป็นจังไหนกันเพคะเสด็จแม่
ผมสงสัยมานานแล้วเสด็จพ่อต้องมาตาย อีกอย่างบ้านเมืองเขาบ่มีความหมายค่านิยมทางใด เสด็จแม่พะยะค่ะ เป็นอย่างบ้านเมืองเขาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองสุวรรณถาวรต้องทรงราชบรรณาการทุกปี แล้วแบบนี้บ้านเมืองของเขาสิเจริญได้จังไหนพะยะค่ะเสด็จแม่
แม่ล่ะเพคะ
แม่เราพระเจ้าค่ะ
ฟังคำถามลูกมาเว้าแม่สิเล่าความเป็นจริง สิ่งที่พาเป็นทุกข์อดีตการหลายปีแล้ว แนวสองเมืองบ่กินเป็นศัตรูสงครามใหญ่ จนว่าพอได้ตายไปแม่อู้ใจแทบสิบาบ่จ่าเบาดอกสู่ฟัง ลูกก็ยังอ่อนหน่อยบ่รู้เรื่องเดียงสา แม่น้ำตาตกในขาดพ่อไปใจเว้ยอุ่น ความเครียดสูงในตอนนี้แม่อดทนกันบ่อยู่ แนวเมืองเขาคือศัตรูแสนอดสู่ปากบ่ได้ คือคนใส่ถือคมเหง ลูกแม่เออ
แม่นอีหลีบอกพระเจ้าค่ะ
จริงคือคำแม่เว่าหลายปีผ่านแม่เก็บกดปัดนี้หมดความอดทนสิก่อกวนขึ้นบังต่อไปแพ้สิบ่อดทนแพ้สิทำสงครามกับเมืองพวก
เสด็จแม่กำลังจะบอกว่าเจ้าพญาสุวรรณราชเป็นคนสังหารเสด็จพ่อของพวกหม่อมฉัน มีน้ำสั่งยังคมเหงเอาบ้านเมืองของพวกเราเนี่ยเป็นเมืองขึ้นแมนบอกพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วลูก
รู้แบบนี้แล้วหม่อมฉันจะถือว่า